มาช่วงการประกอบหน้าเครื่องครับ อันนี้สายพานไทมิ่งนี่ที่เรา mark ไว้ครับ จุดหนึ่ง แล้วก็ข้างล่าง นะครับ ตรง ปั๊ม ครับ ตรงปั๊มความเร็ว นะครับ จะมีขีดอยู่ แล้วก็ ลูกเบี้ยวครับ เอ้ยข้อเบี่ยงครับเพลาข้อเบี่ยง เพลาข้อเบี่ยงอยู่ตรงนี้ครับ นะ3จุดครับ พอตรงแล้วนะครับ ขัน อะไรเรียบร้อยแล้วก็จะทำการถอดสลัก ตัวไฮดรอลิกตั้งสายพานไทมิ่งนะครับออก แล้วก็ทำการหมุนเครื่องดูสัก2รอบนะครับ ว่าจะตรง mark เดิมไหมนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นการเสร็จนะครับการใส่สายพานไทมิ่งนะครับ โตโยต้าวีโก้ครับนี่ ใส่ปั๊มเข้าไปแล้วใส่สายพานไทมิ่ง ก็จะใส่ พวกใบพัด ลมคอมแอร์ไดชาร์จนะครับแล้วทำการ test เครื่องครับ โอเคครับอาจจะยาวหลายคลิปหน่อยนะครับเพราะว่ามัน ก็ ไม่ได้ตัดต่อให้สั้นๆนะครับก็ติดตามกันเอานะครับ ดูเป็นแนวทางครับ ไม่ได้สอนนะครับ ถือว่าเป็นการแนะนำหรือการให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ เผื่อท่านใดเอาไปทำเองนะครับ นี่ครับจะมี3จุดครับมาสายพานไทมิ่ง 1 2อยู่ช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่แล้วก็3นะครับ เพลาข้อเหวี่ยงครับ โอเคครับ พอเสร็จเรียบร้อย mark เรียบร้อยก็ถอดออกแล้วก็หมุนเครื่องดูได้เลยครับ สวัสดีครับ